เรามาดูโจทย์ข้อที่ สามสิบสาม กันครับ กำหนดให้เวลาที่เมือง A เร็วกว่าเวลาที่เมือง B อยู่ หกชั่วโมงสามสิบนาที และเวลาที่เมือง B ช้ากว่าเวลาที่เมือง C อยู่ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที ถ้าเวลาที่เมือง A เป็น แปดโมง เวลาที่เมือง B และเมือง C จะเป็นเท่าไหร่ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นักเรียนรู้จักคำว่าโซนเวลาหรือเปล่าครับ ไหนใครเคยไปเมืองนอกบ้าง เวลาที่เราเดินทางไปเมืองนอกนะครับ พอไปถึงเราต้องทำไงครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องปรับนาฬิกาเรานะครับ ให้ตรงกับเวลาของประเทศที่เราไปถึงนะครับ ทำไมต้องปรับนาฬิกาครับ เพราะว่าเวลาของแต่ละประเทศไม่เท่ากันนะครับ ทำไมเวลาของแต่ละประเทศถึงไม่เท่ากัน อ่ะ เรามาดูเลย อันนี้สมมุติเป็นโลกเรานะครับ อันนี้คือดวงอาทิตย์ แสงจากดวงอาทิตย์จะส่งมาถึงโลกนะครับ โลกเราหมุนรอบตัวเองนะครับ ประเทศที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ จะเจอพระอาทิตย์ก่อนประเทศที่ อยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นประเทศที่เจอพระอาทิตย์ประเทศแรกๆนะครับ จะมีโซนเวลาที่เร็วกว่าประเทศที่เจอพระอาทิตย์ที่หลังนะครับ เพราะว่าประเทศแรกๆจะเช้าก่อนนะครับ เวลาเลยเร็วกว่า โอเคนะครับ รู้แล้วนะครับว่าทำไมแต่ละประเทศถึงมีโซนเวลาไม่เท่ากัน โอเค งั้นเรามาดูเรื่องของเราต่อ จากโจทย์นะครับ เขาบอกว่า ตอนนี้เมือง A เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ หรือ แปดโมงเช้านะครับ เมือง B โจทย์บอกว่าเวลาที่เมือง A เร็วกว่าเวลาที่เมือง B อยู่ หก ชั่วโมงครึ่ง เวลาที่เมือง A เร็วกว่า
หมายความว่าถ้าเมือง เอ
แปดโมงเช้า เมือง B จะประมาณกี่โมงครับ เมือง B ยังไม่ถึง แปดโมงนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะเมือง A เวลาเร็วกว่า เวลาเดินหน้าไปก่อนนะครับ เมือง B เวลายังไม่ถึง แปดโมง ดังนั้นเวลาที่เมือง B เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดโมง ลบ หก ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับ อันนี้คือเวลาที่เมือง B เรามาดูเวลาที่เมือง C บ้างครับ เขาบอกว่า เวลาที่เมือง B ช้ากว่าเวลาที่เมือง C อยู่ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง หมายความว่าเวลาที่เมือง C เร็วกว่าเวลาที่เมือง B ใช่ไหมครับ ใช่นะครับ แปลว่าถ้าเวลาที่เมือง B เป็นเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ ลบ หกจุดสามศูนย์ นะครับ แสดงว่าเวลาที่เมือง C ต้องบวกเพิ่มมาอีก หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับ เพราะเวลาที่เมือง C เร็วกว่า เวลาที่เมือง C เดินหน้าไปก่อนนะครับ
เวลาที่เมือง C จึงมากกว่าเวลาที่เมือง B นะครับ เราจึงต้องบวกเพิ่มเวลาไปอีก หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เข้าใจนะครับ โจทย์ก็ถามว่าเวลาที่เมือง B เป็นกี่โมง และเวลาที่เมือง C เป็นกี่โมงนะครับ ก็ง่ายๆแหละครับ ลบเวลา ใครยังลบเวลาไม่คล่องนะครับ ไปฝึกให้คล่อง เวลาที่เมือง B นะครับ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ลบ หกจุดสามศูนย์ นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์ลบสามไม่พอนะครับยืมแปดมานะครับ ยืมแปดมาหนึ่งชั่วโมง แปดก็จะเหลือเจ็ดชั่วโมงนะครับยืมมาหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีนะครับแสดงว่ายืมมาหกสิบนาทีนะครับ หกสิบลบสามสิบเหลือสามสิบนะครับเจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง โอเคนะครับแสดงว่าเวลาที่เมือง B ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งจุดสามศูนย์ น หรือ ตีหนึ่งครึ่งนะครับ โอเคนะครับ มาดูเวลาที่เมือง C บ้างครับ เวลาที่เมือง B เป็นตีหนึ่งครึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับ บวก หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบบวกสามสิบได้หกสิบ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ สองจุดหกศูนย์ คือเท่าไหร่ครับ หกสิบนาทีคือหนึ่งชั่วโมงนะครับเราปัดให้เป็น ชั่วโมงไว้นะครับคือศูนย์ ศูนย์ แล้วก็มาทด หนึ่งชั่วโมงไว้ที่เลขสองนี้นะครับดังนั้น เวลาที่เมือง C ก็คือ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือก็คือตีสามนั่นเองครับ เวลาที่เมือง C คือตีสามนะครับ โอเคนะครับ มาดูข้อต่อไปกัน